สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับวันนี้ป้าจะมาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในตลาดสินทรัพย์ของ ZipMex นะคะ ในแอป ZipMex นี้ตอนนี้ราคาบิตคอยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสามแปด บาทค่ะ ZipMex Token นะคะ โอ้โห ราคาพุ่งมากเลยนะคะ มาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด บาทนะคะ เหรียญตัวนี้ตอนเปิดตัวมาก็ราคาไม่สูงมากนะ สี่ บาท ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาท อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มาที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ Bitcoin Cash สองหมื่นสองพันเก้าสิบสองจุดหกห้า บาท Ethereum ห้าหมื่นห้าพันสิบสามจุดสองศูนย์ บาทนะคะ Ripple สิบเจ็ดจุดสองหก บาท ทำไปทำมา ZipMex นี่ก็ราคาแพงกว่า Ripple แล้วนะคะ ต่อไป Litecoin นะคะ หกพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดแปดสี่ บาท Tether ยู เอส ดี สามสิบจุดแปดสาม Gold หนึ่งพันแปดร้อยจุดเก้าเจ็ด บาท ซี แปด Plus สามสิบสองจุดสามแปด บาท ยู เอส ดี Coin สามสิบจุดแปดสี่ Chainlink เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสามศูนย์ Omise Go หรือ โอ เอ็ม จี นะคะ โอ ไม โอ ไมส์โก แล้วแต่จะเรียกนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามจุดเจ็ดศูนย์ Swipe หกสิบเก้าจุดเจ็ดสอง Maker เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์แปด Enjin สิบหกจุดเจ็ดสี่ หยวน Finance ใครที่เข้าตอนที่มันย่อลงมา เก้าแสน กว่าเนาะ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นไปที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบแปด บาทนะคะ อันนี้ก็เป็น ราคาของเหรียญคริปโตในตลาดสินทรัพย์นะคะ ของโบรก ZipMex นะคะ การลงทุนในทุกๆอย่างล้วนแต่มีความเสี่ยงนะคะ ในตลาดคริปโตก็เช่นกัน แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูงนะคะ เนื่องจากว่า ราคาเหรียญคริปโตเนี่ยจะมีความผันผวนสูงมากนะคะ ถ้าใครที่มีประสบการณ์ในการเทรดคริปโตมานานๆนะคะ อย่างของป้านี่ก็เริ่มเมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาผันผวนสูงจริงๆนะคะ คือถ้าสมมุติว่าราคา หนึ่งร้อย เนี่ย อาจจะหล่นลงมาเหลือ สิบ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือ สามสิบ อย่างนี้ก็ได้ หรือในขณะเดียวกันจากราคา สิบ ก็สามารถที่จะขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นมีช่องว่างมีแก็ปในการทำกำไรค่ะ แต่ต้องบริหารความเสี่ยงของพอร์ตให้ดีๆนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจาก คุณป้านักลงทุนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ มีอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ